ครับ อันนี้ก็ได้ก่อเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะได้ทำการฉาบนะครับเนาะ การฉาบนะครับ เพื่ออุดรอยต่อนะครับเนาะ เพื่ออุดรอยต่อของบล็อกนะครับ เพราะว่าก็ได้ใจ๊อิฐมวลเบานะครับ ก็จะกว้างกว่าหลุมเดิมขึ้นนิดหน่อยนะครับ ความลึกสูงต่ำก็เท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวถ้าก่อเสร็จ ผมก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะครับเนาะ ครับ